วันที่ ยี่สิบ กับการควบคุมอาหารของเรา
ข้าวต้มที่โรงพยาบาล เด็กเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว นี่คือข้าวต้มที่แบ่งจากเด็กนะ เพราะว่าเด็กกินไม่หมด เยอะมาก เด็กเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว เราก็ต้องมาเฝ้า เหมือนเดิม มื้อเที่ยงกับข้าว กระเพราหมูไม่ใส่พริกของเด็ก เด็กกินไม่หมด เราเลยไม่ต้องซื้อข้าว <laughs> ต้องกินข้าวของลูกนะจ๊ะ ข้าวโรงพยาบาล อืม อร่อย รสชาติดีนะ ข้าวโรงพยาบาล มื้อเที่ยงชิวๆ นมเปรี้ยว ใครแกะหลอดแบบนี้มั่ง แบบไม่ต้องดึงออกเพื่อที่จะให้มันแยกร่างกันเวลาทิ้งก็จึ๊บ กินจึ๊บแล้วก็ทิ้งทั้งกล่องไปเลย จะได้ไม่ต้องเป็นเศษไอ้เนี่ยพลาสติกปิวปิ้วไป ตายละนมเย็น ช่วงนี้ไอ ก็เลยแบบไม่ค่อยอยากกินอะไรเย็นๆ แล้วนี้นมแช่เย็นมา ไม่เป็นไร วันนี้ก็เป็นกาแฟ three in one ไม่ได้กินกาแฟดำนะ ปกติจะกินกาแฟดำที่บ้าน เออ เหมือนไม่ค่อยถ่ายเนาะ กาแฟดำที่นั่งกินอยู่บ้านอ่ะ ไม่ได้ถ่ายจากคลิปเลยมั้ง เหมือนจะมีอยู่แค่คลิปสองคลิปที่ถ่าย วันนี้ก็จะเป็นกาแฟอันเนี้ยตอนเช้าก็ไม่ได้ถ่าย three in one ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย มันหนึ่งหกสิบเก้าบาท อันนี้ก็คือหัวเล็กสุด กัดไปหนึ่งคำ นิ่มมากเนี่ย หกสิบเก้าบาท สองร้อยห้าสิบกรัม จะได้หัวใหญ่อะสี่หัวกินไปแล้วหนึ่ง นี่ หัวใหญ่มาก เล็กสุดก็คือนี่ อร่อย ระหว่างที่ป้อนข้าวลูกก็มีผลไม้ที่ลูกไม่ยอมกินก็คือมะละกอ ท้องเสียอยู่ด้วยก็เลยไม่กิน นี่ก็คือนั่งแทน ให้มาแบบนี้หน่อย มื้อเย็นก็น่าจะเป็นข้าวต้มของลูกที่แบ่งกิน เพราะว่าชามใหญ่มาก ลูกกินไม่หมด ข้าวต้มที่โรงพยาบาล น่ากินไหม ใส่พริกไทยไปด้วยดีกว่า จะได้อร่อยอร่อย
ถ้ามีเวลตั้งแต่ห้า
เพิ่มความเผ็ดนิดนึง
แม่
ครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
น่าจะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ นี่ เพิ่มความเผ็ดด้วยพริกไทยนิดนึง
นี่เปิดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยตอนอ๋อแล้วเราปิดไหมอะ
อืม
แล้วเราปิดไหมอะตอนหนูนอนอะฮะ
ไม่เผ็ด เมื่อคืนนี้แม่ปิด
อ๋อแล้วทำไมตอนเช้าหนูเห็นมันเปิด
แม่เปิดให้ไง
หนูไม่เห็นแม่เปิดนะ
อืม
แม่เปิดก่อนแล้วแล้วตอนหนูแล้วตอนหนูดูก็ก็เห็นเลยเหรอ
ต้องใส่ซีอิ๊ว ครับ
เปิดทำไมอ่ะ
แม่เปิดให้ไงคะ
ทำไม
เอ้าก็เผื่อหนูอยากดูไง
ใส่ คิดว่าแม่ไม่ได้ปิด
ซีอิ๊วขาว อืม ขนมปัง แล้วก็มีไส้กรอก
มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนเป็นหกโมงเปล่า
ไม่ใช่สิลูก
เฮ้ย
อร่อย